ทำไมต้องเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงไปเพื่ออะไร หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงเปรียบเสมือนการลอกคราบของผีเสื้อจากดักแด้ที่น่าเกลียดกลายเป็นผีเสื้อที่งดงาม การเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เช่นกันอาจเจ็บปวดและยากลำบากในช่วงแรก แต่เมื่อผ่านพ้นไปแล้ว คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้น และสวยงามกว่าเดิม สอง ทุกวันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดไปมากแค่ไหนอดีตก็คืออดีตสิ่งสำคัญคือปัจจุบันและอนาคตที่คุณจะสร้างขึ้นมาใหม่ จงลืมเลือนอดีตที่เจ็บปวดและก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความหวัง สาม ความกลัวเป็นเพียงอุปสรรคในใจการเปลี่ยนแปลงมักมาพร้อมกับความกลัวแต่จงจำไว้ว่าความกลัวนั้นเป็นเพียงภาพมายาที่เราสร้างขึ้นเองหากคุณกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปคุณจะพบกับโลกใบใหม่ที่กว้างใหญ่กว่าเดิม สี่ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน การเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่องอย่าท้อแท้หากยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน จงอดทนและมุ่งมั่นต่อไป ห้า จงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองเมื่อคุณต้องการกำลังใจและแรงบันดาลใจคนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอคือตัวคุณเองจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและสนับสนุนตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้า หก การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดโลกใบนี้มีอะไรให้เรียนรู้อีกมากมาย จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอการเรียนรู้จะทำให้คุณเติบโตและมีความสุขมากขึ้น เจ็ด ความสุขอยู่ที่ใจอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะทุกคนมีความแตกต่างกัน จงมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีและพยายามสร้างความสุขให้กับตัวเองทุกวัน แปด อย่ากลัวที่จะล้มเหลวความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการล้มเหลวจะสอนให้คุณเรียนรู้และเติบโตขึ้นจงลุกขึ้นมาสู้ใหม่ หลังจากล้มและอย่าปล่อยให้ความล้มเหลวมาทำลายความฝันของคุณ เก้า จงขอบคุณในทุกสิ่งที่คุณมีการขอบคุณจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นและดึงดูดพลังงานบวกเข้ามาในชีวิตของคุณจงขอบคุณในทุกโอกาสทุกประสบการณ์และทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณ สิบ จงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คุณก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้เช่นกันจงแบ่งปันเรื่องราวของคุณและเป็นแสงสว่างนำทางให้กับคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือคำเหล่านี้เป็นเพียงแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้คุณก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆขอให้คุณโชคดีกับการเดินทางครั้งใหม่นี้